ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราชาว Socialcam นะคะวันนี้เจด้าก็จะมาชวนชิมแบบเวอร์วันสุดพลังอลังการนะคะ ก็คือร้านตำมั่วตำซั่วตำแตงนะคะ ก็คือซื้อที่คนบ้านเดียวกันนะคะ คนบ้านเดียวกันก็คือคนที่อุบลนะคะ ขายด้วยกันคนบ้านเดียวกันอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกันค่ะ บ้านเดียวกันโอเคบอก็แบบไปซื้อน้ำเพิ่นมากินแบบเพิ่นไฮไลท์กับแซ่บน้ำอีแม่ไปซื้อมาแล้วอีแม่ก็บอกนะคะเด้อโอเคเดี๋ยวไปแกะก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไปแกะมาแล้วค่ะ ก็ไปแกะมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่กินตำมั่วนะคะ จะขาดไม่ได้ แคบหมูจะได้ซื้อมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิความมันโอเคบ้าจบวะแบบนี้สุดพลังมากเลยแบบ น่ากินจะได้เห็นแล้วมันน่ากินเจด้าก็เลยแบบ ต้องซื้อเจด้าขาดไม่ได้ต้องแบบต้องพลาดไม่ได้นะคะ ของอร่อย อร่อยของอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องแบบ พลาดไม่ได้ทุกคนคือแบบกำลังนั่งตั้งตารอคอยเจด้าอัด Socialcam เสร็จนะคะ <laughs> คือแบบต้องรอก่อนเจด้าต้องอัด Socialcam ก่อนนี่ครับ ก็คือแบบ มันจะ มีหอยโอ๊ยเดี๋ยวให้พี่ถือให้โอเค ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่ก็ถือให้แล้วนี่มีหอยมีแบบมีถั่วด้วยตำมั่วตำซั่วก็คือตำป่านะคะ แบบตำป่าจริง ๆนะคะ นี่ เปรี้ยวหวานมันเค็ม นะ เวอร์วันสุพลัง สลบสลายบอกเลย
กินแคบหมูเนาะ
สลบบอกเลยว่าสลบ รสชาติแซ่บ กินกับแคบหมูเข้ากันว่าเป็นยัง มันผีมาห้างผีมาห้างพี่ยืนอยู่บุไปยืนอยู่บุมาห้างพี่ เอาอย่างเอาอย่าง เรียกอีก สัวข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง สัวข้าวปุ้นนะคะ เดี๋ยวต้องกินแบบสุภาพเดี๋ยวกินอาเกียรติถือดา แบบเพื่อนกัน กันมาถึงกับหมูค่ะ แคบหมูบอกเลยสมราคา50 บาทอนุสาวรีย์ของแท้
หากินดับไปแล้ว
ลูกนี้เห็นยังไง มันอายแล้วเนาะ ต่อกันครับ นี่คุณพี่เป็นขอมานะคะขอมาว่าให้เจด้าเอาตัวอย่างข้ามเมืองเหิงแน่เจด้าให้อาร์ตเหิงให้เบิ้งหานาทีกับพ่อ4 นาที3 นาทีกับพ่อเจ้าหน้าที่อะ นาทีเดียวว้า ทำมันไหนครับ
ก็
เหลือคำหนึ่งเหิงแหละมันเหิงแหละ
ไม่เบิร์ดก่อน
คนหากินกับหาอยู่
เบิร์ดพอดี
นี่คำหนึ่ง
เบิร์ดหาบ่ได้กินน้ำนะ
คุณคำหมู คำหมูเนี่ย